การมาของซิลเวอร์แฟงร่าง2เนี่ยมันทำให้ตัวละครของผมเนี่ยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งสังเวยให้ซิลเวอร์แฟงร่าง2เข้ามาอยู่ในทีมนะ ตัวนั้นนั่นก็คือทุกคนเห็นตัวอยู่ข้างๆผมหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ก็ให้เวลาเดานะ 2,000 ปีเหมือนเดิมนะ
2,000 years later.
โอเคตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือ
ほんと、私がいないとダメね。
ฟุบุกิซังนะ มันก็นะน่าเศร้าอยู่แหละนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นน้องสาวของฮาซาวากิผมก็ปั้นเธอมาโดยตลอดนะระยะเวลา2 เดือนประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนื่องจากมีจากฮาเดะมาเป็นเดอะแบกแล้วไง นะ ซึ่งคอใน PVP เนี่ยที่ผมใช้คือคอปาซันนะก็ซึ่งสายตัวละครผมถ้าเป็นทีมหลักนั่นก็คือ ประมาณนี้ก็จะมีสายต่อสู้2ตัวก็จะมีสายพลัง1ตัวนะผมว่าจะเอาซิลเวอร์แฟงมาแทนกิจซังเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอามาแทนนากาวะเนี่ยจะไม่มีตัว buff speed แล้วผมก็จะเปิดช้ามากเพราะว่าเนื่องจากผมจะเอาลิลลี่ซังมาแทนโซลิร่าง2ไง ก็นะประมาณนี้แล้วกันผมทำการรีวิวฟุบุกิซังขั้นสุดท้ายนะก่อนที่ซิลเวอร์แฟงจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้
の吹雪と言った方がわかるかしら。
ผมได้ลงวันนี้วันที่30นั่นแหละนะว่าเดือนนี้มีทั้งหมด30วันเนาะไปค่าพลังเนี่ยโจมตีคือทั้งหมด500,000เลือด2ล้านนะถือว่าดีมากเลยนะ speed คือ423ราคีเข้า 28% นะวันนี้ นี่คือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์3ชิ้นแล้วก็โจมตี damage ชี้1ชิ้นนะเป็นของใครทุกคนน่าจะเดากันออกอยู่แล้วเนาะ ของใครนะ น่าจะเดากันออกอยู่แล้วเนาะ การพิเศษเนี่ยสร้อยฟุบุกิซัง2ดาวนะแล้วก็จะเป็นตาระดับ B 5ดาวไปเลยถ้าเกิดว่าผมย่อยเนี่ยผมสามารถให้ลิลลี่ซังสืบทอดต่อได้ไงถือว่าฉลาดเอาเรื่องเลยเนี่ยนี่ผมจะทำการโชว์ combo 2สาวเลยแล้วกันนะ2พี่น้องฟุบุกิซังแห่งพลังจิต ก็ผมจะทำการเอาบูไฟไปแทน ตัวไหนดีจะฮาเดะแล้วกันมาใส่ให้เนี่ยเหมือนกันเนาะก็จะเอาอะตอมิมาแทนตัวนี้ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคไปทำการเริ่มเลยเนาะมาผมจะไปทำการทดลองที่กิวผมเลยแล้วกันนะว่าผมไม่เคยทดลองลูกกิวผมเลยมาไหนดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้อ่ะท็อปคุงเหรอท็อปคุงด้วย4,700,000โอเคไปทำการเริ่มเลยกัน มาแล้วจังหวะนี้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขอ ทำการโอเควันนี้นี่มา บอกให้นายใจไปก่อนแล้วกันนะ buff speed 2ตัวนะคือสองพี่นะฟุบุกิซังนะ โอเคมาฮะฟุบุกิซังเปิดก่อนแน่นอนนะจังหวะนี้ นั่นไงตามคาดนะโอเคมาฟุยคายเกียร์โตไป
不愉快、消えて。
ลาก่อนนะครั้งเดียวจอดหรือเปล่า8,500,000นะไม่โอ้ ครั้งเดียวจอดเลยแฮะเราน่าจะโหดร้ายเกินไปแหละนะถือว่าเป็นการ test ลูกกิ้วกันคนต่อไปนั่นก็คือ คุณลุงข้างบ้านนี่ดีไหมเขาอยู่กับผมมานานมากเลยนะคือเขาไม่ออกสักทีนะไม่คนละลุงโอเคเนาะ เรามีค่าพลังทั้งหมดประมาณ8 ล้านใช่ไหมงั้นสู้กับไอระโบลอสแล้วกันนะตระกูลไอระ มีโบลอสด้วยเหรอ5 ดาวด้วยนะ ไม่เป็นไรอย่าไปหยอง มา ศพที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะคะว่าอย่าไปหยองเนี่ย โอเคมาโอเคแล้วน่าจะไปก่อนแล้วกันนะลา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  ต่อไปเอาไม่ตบเหรอโอเคมา ฟูยื้อไข่เกียแตะ
不愉快、消えて。
ปังหนึ่งที7,500,000 damage นะเสียฟอสทั้งหมดเลยแล้วก็ระเบิดสนามพลังจากพายุป่าเถื่อน ไม่ใช่สิพายุข้างพายุข้างป่าเถื่อนเลยหรอก ปัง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 4,900,000 damage นะตายไปถึง2ตัว นะตายโอเคก็เริ่มเปไฟปุ๊บให้ ไม่เงี้ยล่ะโอเคนะบูไฟหล่อเทพหนึ่งทีแล้วก็โบลอสเลยแล้วกันนะคือโบลอสนี่มันระเบิดถล่มดาวมาถ้าซับกีสังหรณ์จะตายได้นะ ฝั่งนู้นร้องเพลงคืนมานะทุกคนถึงแม้ผมยังไม่อยากฟังก็เถอะนะมา อย่าแล้วท่านไม่สั่งอึดใจไว้ เอื้อ2,600,000 damage เอ้ยไม่เข้าติดโล่หน้ากากหวานถือว่าใช้ได้เลยมา สบันแคมมาจากซัมเมแมน ป้าหนึ่งทีนะเพิ่มเลือดหนึ่งทีรอบที่2มา ร้องเพลงหน่อยแล้วกันนะถึงแม้ว่านายยังไม่อยากฟังก็เถอะ โอเคไล่ตบใส่ซอมบี้แมนโอเคนะลงไปนอนหนึ่งตัวแล้วก็ฟุจิคายเคียเตะ
不愉快、消えて。
ไม่หินลายฟ้าไป ปังหนึ่งที2,400,000 damage นะโอเคบอลเลยโอ้โหเขาสุดยอดด้วยเหรอนั่นน่ะไม่ธรรมดาเนี่ยคนนี้มาพายุข้างไป ปัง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 สนามพลังระเบิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ปั่นมาโอเคบูไฟผมไม่ตายก็เอาคืนไปเลยกันนะที่ทำเมื่อกี้ ปังหนึ่งที ติดเผาไหม้แล้วฟื้นขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยบูไฟผมลงไปนอนแล้วนอนแล้วก็เตะธรรมดาไป โอเคเข้ามาเลยพายุป่าเถื่อนมา ผมขี่ซังของผมมาไม่คณามือหรอนะ แล้วยมตีโอเคถือว่าใช้ได้ซอมบี้แมนตื่นขึ้นมาก็ตายเหมือนเดิมนะแล้วก็น่ากระบะตัวพาไปพอ ปั้ง ผมก็รีวิวเธอประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าซิลเวอร์แฟงมาจริงๆผมก็อาจจะยังไม่ย่อยเธอนะเพราะว่า มันเป็นสายพลังแต่ซิลเวอร์แฟงเป็นสายต่อสู้นะคือผมจะเอาไปเข้าสู่ฝึกฝนก่อนแล้วกันให้เลเวลไปเป็นสีเขียวเนาะของซิลเวอร์แฟงอ่ะแต่ว่าฟุกิซังเนี่ยถ้าเกิดว่าซิลเวอร์แฟงผมพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมาแทนที่นะ งั้นนี้ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม